อันนี้นี่ คันเอาสิใส่นี่
แมงหยังแม่ตู้?
แมงดานี่
แมงดาบ่? บ่ เจ้าเอาโลดก็ได้แม่ตู้.
มาจี่กินติ
เอามาจี่โลด.
คือสิบ่ไปທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາ.
โอ้ย เจ้าคือเบิ่งเขาออกแท้แม่.
ก็บ่ออก ก็เบิ่งคณะคนเนาะ.
บ่แม่น เฮาก็ไปหาอยู่ เฮาก็
ไปก็บ่เหิง บ่ไปเรื่อย
ไปหานำข้างทางแบบนี้แหละ. ไปทางไหนก็มีแต่รถแท้นี่ มาอีกเลย โจ้ เอ้า พี่น้องเอ้ยเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเนาะ ใส่กุ๊บมาบ่แม่นเลยพี่น้องเอ้ย มาแต่เกี่ยวข้าวมื้อเช้านี่ ก็เลยเอาขึ้นรถไว้ เรื่องเทื่อออกมาจังซี่แหละ มันแลดก็ได้ติดรถไว้ ผู้พี่น้องเอ้ย ยายกับหลานบ่ หรือว่ากับลูกจังใดแหละ ผู้นั่งขายอยู่นี่ คือนั่งซอยๆ อยู่แท้อันนี้พี่น้องเอ้ย มาพี่น้องเนาะ มาเส้นเมืองไชภูทองมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มาไกลแน่จักหน่อยเนาะ ลงมาเส้นทางวัดพระธาตุ พระธาตุโพนพี่นี่เนาะ มากับประธานมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มากับประธานป้องเนาะมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ผู้
สบายดีเด้อพี่น้องเนาะ ไป
เอาเนาะ
ไปเบิ่ง
โดย
ตู้เพิ่น มา ข้อยจับกล้องให้ก็ได้ มา
โดย สบายดีแม่ตู้ โดย บ่แม่นคนเวียดเด้อ เฮาเป็นคนลาวแท้ๆ เด้อ เฮาใส่กุ๊บมาซื่อๆ <laughs> มาหยังนี่ มานั่งขายหยังนี่นะ จิรอ โอ้ พี่ ยับมาพี้ก็ได้แม่ตู้
โดย ยับมาพี้แม่ตู้
หรือว่าเฮาเอายับไปพุ้นบ่
อยู่หั่นแหละ
โดย เอา พี่น้องเอ้ย ใช้ซะ เอาของเปล่าบ่นี่นะ
เออ ขายไปแล้วเป็นนั่น
เออ เฮานึกว่าเบิดนี่ บ่ อันนี้
ยังเหลือ
ของเปล่าเนาะ
ยังเหลือส่ำนี้ ขายไปแล้วสองถุง
โดย
โดย ของเปล่าเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย
เจ้าจะเอาไปใช้
คักอยู่ดอกนี่ จับโชว์เบิ่งก่อน <laughs> คักแท้นี่
ไปจับกบนี่
ไปจับกบบ่ยาย เออ โดย แม่พี่น้องเอ้ย ฮ้องคักแท้นี่บ่ เอา เบิ่ง โจมมาพี้ก่อนซะ <laughs> เอา อยู่นี่ใดเนาะ คือมานั่งขายกับหลานน้อยบ่ แม่ตู้
เออ ขายกับหลาน
โอ้
จะได้เข้าโรงเรียน
โดย
พาหลานมาขาย
เออ อันนี้บ้านหยังแม่ตู้นี่นะ
บ้านไผ่
บ้านไผ่
ตลาดดงตัวน่ะ
เอ้า
อยู่นี่
แม่นบ่ แม่นบ่ประธาน
เอ้ย
แม่น
เออ
ไปหั่นก็ ຂຸດປາໄຫຼນ້ອຍ.
โดย โดย
ขี้แก้ว
เนาะ มานั่งแต่จักโมงนี่นะ
แต่ 10 โมง.
แต่ 10 โมง ตอนนี้ก็
12
สิบ่ายโมงเลย
12 สิบ่ายโมงเนี่ยเนาะ.
ໂດຍ.
ຂາຍໄດ້ເທົ່າໃດແລ້ວ?
ໄດ້ 60.
ຫຶ?
ມັນກໍໄດ້ 60
ມັນກໍໄດ້ 60 ພັນ.
ມັນໜ້ອຍ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ທີ່ວ່າແສນ.
ອັນຈິລໍນີ້ຂຸດເອງບໍ່ນີ້ ແມ່ຕູ້? ເຈົ້າບໍ່ຂຸດນະ?
ກັບຫຼານ.
ກັບຫຼານຜູ້ນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ຊື່ຫຍັງນ້ອງຫຼ້າເຈົ້າ?
ກີວີ.
ຮະ? ບໍ່ຕ້ອງຢ້ານນະເຮີ້ຍ ເວົ້າແລ້ວນະ.
ຊື່ກີວີ.
ຮະ? ເຈົ້າເວົ້າໄດ້ຢູ່ບໍ່? ເວົ້າໄດ້ຢູ່. ໂອ້ ໂດຍ ມາຍັງນີ້ ມືຖືບໍ່ນີ້ນະ? <laughs> ໂດຍ ຊື່ກິມมี่ຊັ້ນບໍ່?
ກີວີ.
ກີວີ.
ແມ່ນ.
ກີວີ.
ເອົ້າ ຊື່ກີວີອັນນີ້ເນາະ. ໂດຍ ແລ້ວອັນ ຮຽນຢູ່ ປໍໃດແລ້ວນີ້ນະ ຫຼານເຈົ້າ? ປໍ 4. ຮຽນຢູ່ໃນບ້ານນີ້ບໍ່ແມ່ຕູ້?
ຮຽນຢູ່ບ້ານ.
ມື້ນີ້ເປັນວັນເສົາມື້ນີ້ເນາະ.
ວັນເສົາ.
ອັນນີ້ຫາມາຂາຍ ຫາມາຂາຍໄດ້ໃຫ້ຫຼ້ານີ້ບໍ່?
ໃຫ້ເຖິງໃຫ້ແມ່ນຳນີ້ແຫຼະ.
ແມ່ແທ້ໆເພິ່ນໄປໃສອັນນີ້ນະ?
ກ່ຽວເຂົ້າ.
ກ່ຽວເຂົ້າ.
ຫາບເຂົ້າ.
ອໍ ກ່ຽວເຂົ້າຫາບເຂົ້າ ແລ້ວມາຂາຍກັບຍາຍ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ຄືບໍ່ໄປຂາຍຢູ່ໃນຕະຫຼາດແມ່ຕູ້?
ມັນຫຼາຍ.
ມັນຫຼາຍ.
ອັນນີ້ກໍນີ້ມັນໃກ້ນາ ແລ້ວກໍເຂົ້າມາໂລດ.
ມານັ່ງຂາຍຂ້າງທາງທີ່ໄດ້ຂາຍກວ່າເນາະ.
ໄດ້ຂາຍ.
ຖ້າໄປໃນຕະຫຼາດນີ້ກໍຄູ່ແຂ່ງຫຼາຍ.
ເປັນແສນປາຍຜູ້ ຄັນມື້ໃດມັນອັນນັ້ນນີ້ຮະ.
ໂອ້
ມັນກໍ 170 160.
ໂດຍ ໂດຍ ອ້າວເນາະ ເຈົ້າຂາຍແນວໃດອັນນີ້ນະ?
ຕົວນີ້ 70 ຕົວນີ້ຂ້ອຍວ່າແສນໜຶ່ງ.
ມັນມີຈັກໂຕແມ່ຕູ້?
ຕົວນີ້ 170 ຕົວນີ້ຫັ້ນ 97.
ອັນນີ້ນະໄປຂຸດເອົາຊັ້ນບໍ່?
ຂຸດ.
ບໍລິການເອົາ ເອົາມາຫຍັງຊະນີ້?
ແມງດາ.
ແມງດາ. ໂອ້ ແມງດາກໍມີອັນນີ້ເບິ່ງຫາ ຖອດໄດ້ວ່າແມ່ຕູ້?
ໄດ້.
ເຮົາຢາກເບິ່ງແມງດານີ້ ໃສ ຕຳແມງດາເນາະ.
ໂອ້ ຫອມ ປະທານ ຄັກ
ເດ້ເນາະ.
ແມ່ນ. ສົດໆໄດ້ເດ້ນີ້.
ນີ້ ມີໂຕດຽວນີ້ບໍ່ແມ່ຕູ້ນີ້?
ໂຕດຽວ.
ເບິ່ງ ເບິ່ງ
ຫ້ອຍໄດ້ຢູ່ບໍ່ເຈົ້າບາດນີ້?
ຮະ?
ຫ້ອຍເປັນຢູ່ບໍ່?
ເອີຍ
ເອົາ ມຸດເຂົ້າ ມຸດເຂົ້າໄປ.
ບາດນີ້ ໃຊ້ບາດນີ້.
ໄປເອົາຕົວນັ້ນນະ.
ແລ້ວກັນບາດ
ຕາຍ ຊ່າງເປັນແທ້ອັນນີ້ບໍ່. ອັນນີ້ແຫຼະເພິ່ນເວົ້າຢູ່ ມ້າງໄດ້ແຕ່ສ້ອມບໍ່ເປັນ.
ເປັນໂທດໄປແລ້ວເຈົ້າ.
ເປັນໂທດແລ້ວນີ້ ບໍ່.
ໂອ້
ເອີຍ ນັກຮຽນນີ້ຄືງຽບແທ້ນີ້ ກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່? ຮະ?
ຍັງ.
เพิ่นบ่ค่อยเว้าบ่แม่ตู้
เอ้ มันคนแบบซี้
คนแบบนี้ แบบนี้ก็บ่ปานใดเด้ บ่ค่อยเว้าเนาะ
แม่น
ไปโฮงเฮียนนี่ เงียบแบบนี้นี่ หมู่คู่นี่ช่วงสิอันนั้นแท้นี่บ่ ช่วงสิรังแกแท้นี่
บ่ได้
บ่ บ่
เรียนบ้านนอกครับ อยู่ตามบ้านนอกนี่นะ
โดย ป้าโตเย็นแท้นี่
ช่วยๆ อยู่
เนาะ เห็นอยู่ได้สบายนี่ เท่าขายเบิดพุ้นแหล้วจังสิเมือเนาะแม่ตู้ ใช้ไกลอยู่บ่หม่องนาเจ้าน่ะ
ไกลปานใด หลักครึ่ง
หลักครึ่ง ย่างมาเนาะ กินข้าวกินน้ำมาแล้วบ่แม่ตู้
ยัง
ยังอยู่ โอ้ ยังซะนี่ น้ำสมุนไพร
น้ำกินเฮาซื่อๆ นี่แหละ
โอ้ นึกว่าน้ำสมุนไพร เป๊ปซี่ มันกลายเป็นสีขาว
<laughs>
ตกใจเลย
ที่เรามาเลยคือหาน้ำ
โอ้
หมากบก
อันนี้หมากบก อันนี้เนาะ
หลานยิ้ม
มีน้องอยู่บ่เจ้า มีอยู่ น้องจักปีละ
3
3 ปี
2
อันผู้นี้ได้ใช่เนาะ
10
10 ปี
น้องเพิ่นอยากอายเด้อว่าเสียง
เนาะ อายแล้วเราว่าจักมาแต่ทางใดวะเนาะ จักมาแต่ทางใดรถอยู่
เขาบ่เคยมา
บ่เคยเห็นบ่
มันบ่ได้ออกมาจักเทื่อ
อ๋อ
เอาน้องมานี่ อ้ายมาเลยอยู่
แบบว่าอยู่แต่นำพ่อนำแม่จังซี่บ่
แม่น
อยู่แต่ไร่แต่นาเนาะ อยู่แต่ฮั้วแต่สวนพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยออกมาข้างนอกก็เลยอยากอันนั้นแน่เนาะ
อยู่แต่นำงัวนำควายแล้ว ได้เข้าโรงเรียน เข้าโรงเรียน
โดย มาซะเนาะ ตัวนี้น่ะเท่าไหร่แม่ตู้เจ้าว่านะ
70
70,000 ซั่นบ่
แม่น
อันนั้นเด้
แสน
100,000 เนาะ น่าเดี๋ยวเฮาสิซอยเด้อ อ๋อ มีหยังล่ะ
ขึ้นรถคักแท้นี่
อ๋อ เอาไปเลี้ยงบ่น้อเนาะ งัวพี่น้องเอ้ย ของนี่บ่ขายบ่แม่ตู้
ฮะ ได้ขายได้สิได้ขุดใส่
คือมีหลายหน่วยอยู่นะ
หลายหน่วยก็หลายคน
หลายหน่วยก็หลายคน หลายคนหลายซอยกินกันเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ย บ่ขายบ่จักหน่วย แม่ตู้ ขอนะซะ คันบ่ขายนะ
ซื้อกะแพงเนาะ
ซื้อกะแพงเนาะ
หน่วยเท่าไหร่นี่จะซื้อนี่ เอ้า
35 หน่วยนี่
35
หน่วย 20 หน่วยละ 20
บ่ เฮาย่านมันตายแล้ว มันบ่ตายบ่นี่
มันได้สิตายหากะใส่
ฮะ
ก็ใส่ถุงยาง
เออ ใส่แบบนี้บ่ตายดอกเนาะแม่ตู้เนาะ
บ่ตาย
เอาสาพี่น้อง
คือว่าสิเสียทั้งเงินซื้อของดีกว่าเสียทั้งซื้อจิหล่อ เสียซื้อจิหล่อเขายังขายได้บัดของบัดเอาเมื่อบัดหอยไว้ตั้งตีนอยู่
เรียบร้อยแบบนี้ติ
เฮ้ยคันคือจุข่อยยังว่าสิได้ไปหาจับปูจับปลา
แม่นได้แม่อันพี่น้อง
เอาซื้อเมื่ออะไรก็สิเอาเมื่อเฮ็ดได้บ่ได้
โอ้ย เนาะ
ไปสิได้คือสิเจ้า เมื่อก็หอยเมียนต้นเต้นอยู่แล้วเนาะ เมื่อทัน
เราอ่านเกมออกเลยได้ประธานได้เมตู้เรา
โดย
โอ้ยของเบิ่งคนดอกคือสิบ่ไปทงไห้ทงนา
มันว่า โอ
ยอมแน่ซั่นนั่นน่ะ
้ยเจ้าคือเบิ่งเขาออกแท้แม่
เพิ่นรู้ทันแหละ
ก็บ่ออกก็เบิ่งสิคณะคนเนาะ
บ่แม่นเฮาก็ไปหาอยู่เฮาก็
ไปก็บ่เหิงบ่ไปเรื่อย
อา
ไปหาน้ำข้างทางแบบนี้แหละ
<laughs> ที่เจ้าปัญหาน้ำขางทางที่ข่อยปัญหาน้ำถุงไห้ถุงนา เอาเมื่ออะไรก็สิไปเห็นที่ได้หอยหอยไปหอยมาเออสู้เอา
โอ้ย
เออ
ไปกว่า
ทิ่มที่ชื่อติ
ทิมที่ซื้อเห็นชาเห็นลูกข่อยดอกเอาเมื่อเวียง
เออ โดย
น่ะ เนาะโอ้อ่านเกมถึกดีเนาะนี่พี่น้อง
เอาเมื่ออะไรก็แม่ไปแล้วก็เอามาให้แม่เอามาคือเก่าบ่มีผู้ใช้ เมื่อท่านก็ไปเวียกไผเวียกมัน
ทิ่มที่ชื่อ
จักบ่อนหันจักสิถิ่มจักสิบ่ถิ่ม
อา
เสียของเนาะอันนี้ว่าเสียหายเบิด
ซื้อของบัดเท่าไร30,000บ่40,000บัดจิโล มาใส่ของเอาเมื่ออะไรบัดบ่ได้กินของ หอยเมียนอยู่อันนี้ก็ได้อันนี้ยังว่าถิ่มโลด
ประธาน
ถิ่มปูโลดจะถิ่มไปใช้ก็ถิ่ม
อีกแล้วไปตู้เห็นแล้วว่าเนี่ยพี่น้องเอ้ย
อันนี้คันสิแกงใต้ปึงบัดอุ้ยคืองามอยู่เอามาหอยเมียนคือเก่า
เออ
โอ้บ่เรื่องกิโลยังธรรมดาได้ พอมาเรื่องของเอาเลยบาดเลย
เราลักทางเลย
จิหล่อเสียเงิน
ลัด
บาดนี้
บัดได้กิน
ทางเลย แสดงว่า
อันนี้เสียเงินบัดบ่ได้กินหักเถิดได้ใส่
ของมีปัญหาแล้ว พอเรื่องของมีปัญหาแล้ว
อะไรแล้วว่าเสียกันที่เจ้าไปเรื่อยซื้อก็พอ
เนาะ
แม่น
ซื้อ
โอ้ย
คือจุข่อยนี่เองพอซื้อ ที่ของบรรณเตย
โดย
อืม
ของเป็นเหตุแล้วเนี่ย
ที่ของในบ้าน
พอลมเรื่องของขึ้นมานี่
เอาลมเรื่องของเราขึ้นได้ไหมเนาะโอ
ไม่อยากให้เสียเงินหลายทางเนาะ
้
เงินก็อึดแน่เหี่ยวนี่
โดย หายากแน่
แม่นนี่แหละนี่เนาะ
มันบ่คือวางแต่เก่าเมื่อหลัง
โอ้ย
แต่เก่าเมื่อหลังเฮาไปใส่เฮาก็พอได้ ผู้อัน ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นลังเถื่อซื้อเฮาเว้า100,000เพิ่นให้110,000 120,000ก็มี
โดย
เหี่ยวนี่ยากได
เดี๋ยวนี้บ่มีบ่
บ่ทันเห็น
บ่ทันเห็นเนาะ
แต่เก่ามันเห็นเรื่อยเฮามานั่งคือสิ
โดย
ปีนี้ยังบ่ทันเห็นปีนี้
แบบว่าเอาสมมุติคือ แบบนี้นี่เจ้าขาย70ในนี่100,000
เออ
แต่สำหรับนั่นเพิ่นก็ให้ติปอยู่เนาะ
เออ เออก็ให้อยู่สมมุติว่าตัวนี้70ตัวนี้ ตัวนี้ 70 นี่เพิ่นให้ซะ 80 ตัวนี้แสน หลังเถื่อได้
โดย
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมา
อ๋อ
ปีนี้ยังบ่ทันอยู่ไสนี่
เนาะ พี่น้อง
อยู่สวรรค์
โดย เฮาบ่แม่ ให้เจ้าทาย เจ้าว่าเฮาเป็นคนมาแต่ไส
จัก บ่เคยเห็น
เอา อัน เอาโลด ทายโลดแม่ ให้เจ้าทายโลด อันเจ้าทายนี่เฮาให้พิเศษเจ้าเลย อันทายถืกมื้อนี้
ทายใส่
เอาแม่
ทายไปใส่ใส่
ใช่ แบบว่าอยู่ซีโน สวรรค์ เวียง หยังประมาณนี้นะ
ก็ทายแต่สวรรค์กับเวียงนี่แหละ
บ่ ยังไกลอยู่นี่ เจ้าฟังเสียงเฮาเด้อ เสียงแบบมีคุ้นอยู่บ่ น้ำเสียงนะ
เฮาก็บ่เคยผ่าน
เฮาบ่แม่นพี่เด้อเด้อ บ่แม่นคน
เฮาก็บ่เคยผ่าน แต่สวรรค์ก็ยังเห็นสองเทื่อ
แต่ฟังเสียงฟังหยังแบบซี้นี่ คุ้น เอาแม่ตู้ให้ทาย คนอยู่ไส
ฟังออก
ฮะ
ฟังบ่ออก
อ้าว ให้ทายโลดแม่ตู้เอ้ย อ่ะ ทายมาโลด อยู่สวรรค์หรือว่าอยู่ไส อ่ะ
จักสิทายไปใส่ใส่
เนาะ
คิดบ่ออก
คิดบ่ออกแล้วบ่เคยไปไสเนาะ
บ่ออกเนาะ คิดบ่ฮอด จอดบ่ถึง มาลงที่แมงกิลอนี่บาดนี่ แมงกิลอยังธรรมดา ของไปเนตกินนี่ ว่าเด็กขายซะเป็นหยังแม่ตู้
ยังบ่ยอมอีกเจ้าก็เนาะ
เฮ็ดดีใดของหั่น
ฮะ
เจ้าสิเอาไปเฮ็ดดีใด
นี่เฮาสิใช้กิโลเมือนี่ บ่ละ
เจ้าสิให้ข่อยเท่าใด ข่อยซื้อซาว
อ๋อ ซื้อซาวบ่นี่นะ ตีนก็บ่มี หลุดเบิดเลย
เออ
โอ้ บ่ บ่ บ่
เจ้าสิให้ข่อยเท่าใด อ้าว ข่อยซื้อซาว ข่อยซื้อหว่างนี่ นี่เดือน
เออ ฮะ ใช้งานไปจนว่า อ๋อ
มันปัญหายากเด้บาดนี่ มันบ่มีคนสาน
โอ้ย เบิ่งแน่ ใช้งานไปจนทะลุจนฮอดฟ้า
อันนี้ยังว่าซื้อหว่างนี้นี่ อันนี้
บ่ ตัวนี้นี่สิใหม่อยู่ของเลยนี่เนาะ
ซื้อหว่างเฮาพยายามตอดคนตก
เออ อันนี้สิแม่นรุ่นเดียวคราวเดียวกันนี่เนาะ
เออ
เป็นแฝดกันอีกอันนี้พี่น้อง
สาย่างไปซื้ออยู่นะเตย
ผ่านผู้ใด ศึกหนักมาหลายเติบเลยบ่เสียงเอ้ย
แม่น ผ่านศึกหนักนี่เนาะแม่ตู้ เอาเบิ่งนี่
อันนี้ยังว่าซื้อแต่เดือน 6
เดือน 6 หัว
พอจังว่าตีนยังบ่มีแล้ว
ตีนก็จะหลุดพี่น้อง
ใส่กบใส่ปลาหลายโพด
เพื่อนพายตัวพายเนาะ
เออ อันแม่ตู้สานบ่ได้เป็นบ่ของ
ได้ซื้อ
โดย สานบ่ได้เป็น
ตานะ ขีดละยัง 15,000
อันนี้ได้
เออ
ขีดละ 15,000
15,000 บ่ได้หะ
เราบอกไปมีโลดนี่โหดแท้นี่พี่น้อง
เออ
เจ็บท้องโลดข่อย ผู้ใดเฮ็ดขายนี่ระวังเบิ่งเด้อพี่น้อง เฮ็ดดีๆ แน่
เขาว่าจื้อสีไม้ลายมือติ เบิ่งเอาเด้อติ
ซื้ออันได้ทางเขาแก้งกอกกันเด้
ห่าน โว้ย ตายคักบาดนี่
เขาเจ้าหอยขายในเฮือนเขาเจ้า
โอ้ บอกคักแน่เนาะนี่ ตายโลดแบบนี้
คือสิสะดุ้งอยู่ผู้สานกันเนาะ
โอ้เนาะ
เออเราแม่ตู้เราเว้าตรงๆเลยนะขี้ได้หลายยัง 15,000แล้วอะ
ตรงเลย
ง่ายของแน่มัน15,000เนาะสิไปเว้าขึ้นเว้าเกินก็บ่เป็นแล้วว่ะ
อา
มันก็ธรรมดามันจะส่ำนะ
อืม
พี่น้องเอ้ย
พอเช้ามันก็ว่าเช้า
โดย
โดย
แล้วสิตัวไปเฮ็ดหยังเนาะ
อืม
ตัวก็ไผสิอันนั้นนำเฮา
โดย
ว่าซื่ออะไร
บ่แม่นแต่หึงนะบ่จะซื้อมานี่
บ่
ได้จังมือแล้ว
ชื่อบางคนตกมายิบมายิบนี่
ฝนตกปะยิบปะยิบ
ยิ้มยิ้ม
นี่นะบางช่องมือขึ้นหลังนี่
สองสามมือนี่บ่
เออ
สองสามมือนี่บ่ตกอยู่บ่มีตุ
บ่ มืออัน
ช่วงห่อข้าวบ่
บ่กายมาแล้ว
กลายมา ฮะยังบ่ทันได้ผ่านชึกนักปานใดหรอกซะเนาะ
บ่ปานใดดอก
ยังบ่ทันได้พายพายสองเทื่อ
สียังบ่ทันตกคัก
สียังบ่ทันได้ตกยังมีราศีออร่าอยู่เนาะ
แม่น
<laughs> ยังมีแบบผิวพรรณเป็นยังผ่องใสอยู่
เพราะอันไม้เขาเจ้าบ่ได้ย่างไฟคันไม้ย่างไฟมันก็บ่อันนั้นขึ้นลาไว้ดอก
โดยโอ้อันนี้ก็เนาะบ่ได้แม่นง่ายๆเด้พี่น้องไอ้ผู้สิสารได้นี่
ไม่ยังก็แพงยังว่า แต่เก่ามันสิฮอดนะ15,000จำนี่ 6-7,000
อันนี้ 6-7 พันได้เก่าซำนี้บ่
เออ 6-7,000จำนี่ เดี๋ยวนี้15,000อันงามกว่านี้มึงบ่เอิ้นเช้า
โดย
สิไล่ ขายแนวหนึงคือสิแล้วนี่ มันสิไล่เขาเจ้าก็เอิ้นเช้านี่ก็35,000เนี่ยก็ซื้อนาเตย
ขึ้นอยู่กับรูปหน้าตาเนาะ
มันก็ตามสีตามทรงมัน
ตามสีตามทรงตามรูปแบบเนาะตามสไตล์ อ้าวเนาะพี่น้องเอ้ยเอาบาทนี้ นี่ได้สบาทนี้ เฮาเมาบ่นี่เจ้าจะไปขุดต่ออีกบ่แม่ตู้มื้อนี้
ก็เมื่อแล้วบาดนี่
เมื่อแล้วเนาะ
เออ ขุดเมื่อนำทางเลยเมื่อ
บ่แม่นเกี่ยวข้าวดอกบ่
เกี่ยว
อ๋อเกี่ยวแล้วเนาะ
ก็ลูกและเกี่ยว
เกี่ยวเขา
แม่บ่ได้เกี่ยว
เลาะขุดเมือนำทางอีกว้าบ่ได้ยอมอันนี้เนาะ
เออมันก็ตามทางเมื่อเห็นเขาก็
แม่นบ่เสียมบ่ทางหลังน่ะ
เสียม
อ๋อเดี๋ยวถือเสียมมานำเลยของพ่อแน่นี่เนาะ
ตัวนี้ขุดมานำทางตัวนี้ขุดแต่เช้าพุ่น
ตื้นอยู่บ่แม่
ขุ ดเลาะมา
เออตื้นทอด ทำสิได้ไวบ่
โอ้ซ้อนกัน
โอ้
เออ
ซ่อนได้อันนี้เนาะ
ดอก
แต่แม่ก็มีแต่ตกไข่
อ้าวเนาะไปซะพี่น้องเอ้ยประมาณซำนี้เว้าหยอกหัวม่วน
เออ
คันบ่เว้าบ่หัวก็บ่ได้คำเลยพี่น้องเนาะพอได้อายุยืนยาวพอได้บ่เฒ่าบ่แก่แน่ <laughs> อะเนาะเว้าเรื่องของนี่ของแจ้งเกิดเหตุพี่น้อง <laughs> เอาว่าหยอกซื่อเด้อไม่ตู้เด้อเฮาสิเอาอันนี้แหล
บ่เรื่องของเนาะ
เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ะโดย
บ่เว้าก็บ่ได้
โดยอันเบิดนี่น่ะ170,000เนาะ บ่ตายแต่ว่าเนาะประธาน
บ่ตาย บ่ตาย
เอาซะ โดยเฮาเอานี่แม่ มันสิเว้าเรื่องของนี่ ลาวงูมาอีกเด้ บ่ได้ดอก พอก่อน
อ๋อ ข้อยบ่อยากให้เจ้าเสียเงิน บ่แม่นหยังดอก เสียเงินก็ได้กินโลดไผแน่
อันนี้เมือเพิ่นห้อยซื่อๆ เนาะ
เมือเพิ่นห้อยเมี้ยน คันมีลูกมีเมียยังว่าสิให้ลูกให้เมียเอามา
ไปเถาะเมือ
เอาดีบ่น่ะ
เอาแล้วยังบ่
เราบ่ได้ยอมนะ บ่ได้กอก เราบ่ได้ยอมนะ
ไปเนาะ
แมงอันนี้ก็เอาบ่ แมงอันนี้นี่ คันเอาสิใส่นี่
แมงยังแม่ตู้
แมงดานี่
แมงดาบ่ บ่ เจ้าเอารถก็ได้แม่ตู้
มาจี้กินดิ
เอามาจี้รถ มาจี้ให้หล่ารถ โดย โดย น้องหล่าของอ่ะ โดย อ่ะ จ่ายเงินแม่ตู้ก่อนพี่น้องเอ้ย
จะไปโรงเรียน
หยุดฮ่ำหยุดเฮียนเนาะ
เฮียนฮอด ป.ใดแล้วอีหล่า
ป.4
แล้ว
อ้ายหาก็ไปมัธยมปีนี้
โดย อ่ะ พี่น้องเอ้ย ข้าวต้มขนมก็บ่ได้ซื้อติดรถมาซับ
ถ้าสังเกตใบบักใหญ่สิเอาในไสทอนเนาะบาดนี้
เอาเฮ็ดนี่ได้ซะ
เอาของ
เอาเนาะ
ของนั่นแล้ว
ในของนี่แล้วบาดนี้บ่มีทอนแล้วบาดนี้
บ่ได้มีทอนค่ะตอนนี้
ห่าน
มาป่ามาดงบ่ได้ถือเงินเลย
เฮ็ดนี่ได้ซะบาดนี้ สิเอาของเจ้าแล้วเมือ
ให้อยู่บ่
ของกับตะกร้านี่
ได้ให้ ได้สิได้หา ได้สิให้ของเนาะ สิเอาในไสต่อ ก็มีเท่านี้ได้ทอน
เออ มีแต่แบงค์พันซ้ำเนาะ เป็นมัดๆ อยู่พี่น้องเอ้ย แบงค์พันแล้วก็ เออ เอา เอา เอา
น้าบ่าวดีบ่มีบ่
บ่มีได้เพิ่นกะ
คือกันแม่
คือกันได้แม่ตู้เอ้ย
แม่น
โดย โดย
เฮ็ดจังได๋ซั่นบาดนี้ ของก็บ่ยอมให้
สามหน่วยก็แบ่งกว่าจักหน่วยเนาะ
เออ เอาหน่วยหนึ่งเอา
คิดหนักเลย
ของข่อยบ่มีของ
เออ แม่นหยังนะแม่ตู้
บ่ใหม่ดูหะ
ข่อยบ่มีของ
บ่มีของ
เออ ข่อยก็สิได้ไปซื้ออีกแหล้ว คันจะเอาหน่วยหนึ่ง
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เจ้าสิให้เฮาหน่วยหนึ่งบ่วะนี่นะ
ให้หน่วยเดียว
ให้หน่วยใด
ให้หน่วยในมือเจ้าหั่นแหละ
โอ้ย ผ่านชึกมาหลายเลย บ่ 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 บ่
ก็แล้ว สิเอาหน่วยนี้ก็เอา
บ่ นี่เฮาอยากได้หน่วยใหม่นี่
เขาก็ได้สิให้ของนี่ผู้นี้
ของไผ
ของนางอันนี้แหละ
ของอีหล่าบ่ ให้น้าบ่าวบ่
บ่ให้
เอาของข่อยนี่แหละ
บ่ ของเจ้าผ่านชึกหลายเลย บ่เอาหรอกตู้นะ บ่หยอกเด้อแม่ตู้เด้อ อันน่ะ อันเป็น 170,000 เนาะ ตู้เอ้ย บ่ทอนก็ได้ เฮาให้เด้อ เด้อ ให้หล่าเด้อก็ได้ 30,000 เด้อแม่ตู้เด้อ ให้หล่าไว้ไปฮ่ำไปเฮียน
โดย
ไปโรงเรียนแต่ละมื้อใช้เงินเท่าไหร่ล่ะ
10,000
10,000 อ่ะ สามมื้อเนาะ ต่อทุนไปเด้อล่ะเด้อ ให้แม่ตู้ทอนให้ อันนี้บ่เสี่ยงให้เจ้าเด้อ
ซื้อมิกซื้อซอง
ให้ทุนการศึกษา หรือว่าเป็นปึ้มเป็นมิกหยังก็แล้วแต่เนาะ ที่เจ้าจำเป็นต้องใช้ไปโรงเรียนนี่แหละ ซื้อไว้ติดไว้ในกระเป๋า บ่ต้องให้มันขาดหรอก ยามมันเบิดแล้วจังจกมาเลย จังซี้นะ ซื้อไว้เด้อล่ะเด้อ ตั้งใจฮ่ำใจเฮียนเด้อ เป็นผู้ฮู้ผู้ดีเนาะ บอกง่ายสอนฟัง แม่ตู้อะ กำไรเด้อ 30,000 เด้อ ให้ทางหลานน้อยเด้อแม่ตู้เด้อ โดย โดย
ขอบมกขอบใจ
โดย อันนี้เว้าหยอกซื่อๆ เด้อ เว้าหยอกหัวม่วนให้พี่น้องเพิ่นฟังซื่อเด้อ นี่เด้อ ถ้าเจ้าบ่เว้านี่เฮาก็จักสิไปแนวใดเด้เนาะ โดย โดย ขอบมุกขอบใจเด้อแม่เด้อ
ร่ำรวย
โดย โดย อ่ะ เฮาเดินทางก่อนเด้อบัดนี้เด้อ ไปก่อนเด้อหล่าเด้อ
ไปเด้อ
อ่ะ บัดนี้เดินทางก่อนได้บัดนี้
โชคดี
โดย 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 ไปพี่น้องเอ้ย สาธุ
ขอบใจหลายๆ
โดย แม่ตู้ อ่ะ พี่น้องเอ้ย เอ้า ยังสิใส่กรุ๊ปอีกอยู่นี่ โพดแล้วนี่ โอ้ยกะ จักแนวใดอันนี้เนาะ
ว่าออกสัมภาษณ์
สาธุ โดย ฮะ
แล้วว่าออกสัมภาษณ์ในโทรศัพท์ดีๆ
อ่านนะ เว้าแล้วว่าอยู่ เอาโทรศัพท์มา
เอาเบิ่งดู
เบิ่งละ มีอยู่บ่เน็ตนะ
เมื่อกี้นี่ลาแล้วกลับมาใหม่
กลับมาใหม่อีกแล้ว เราบ่ยอมให้เมือ
เฮ็ดบ่ได้เป็นได้
ใส่เบิ่งหาเปิดล็อกอยู่นั่นล่ะ
อันของเห็นถ่ายเลยไปนำหนทาง
คุ้นๆ บ่แม่
งาม
คุ้นๆ
บ่
และเห็นในอันนั้นก็มันก็บ่อยากเดาออกปานใด เห็นบ่นั่นน่ะ
ใช้ YouTube อยู่ใช้น้องล่ะ เจ้าฮู้อยู่บ่ YouTube กดอยู่ คือบ่เห็น
เขาลงเบิ่งอยู่นะ วางหั่น
อ๋อ โอเค นี่ อ่ะ เบิ่งเฮาสิกดแล้วเจ้าเบิ่งโลด เจ้าสิเห็นโลดล็อกบาดนี้เลย
เจ้านั่งกาจิโร่
ว่าติสิเอาไปเฮ็ดแบบ คนก็สิบ่หัวขวัญพอ
โอ้ย บ่เว้าเพิ่นหัวนะ แข้วแฮงบ่มี โอ้ย นั่นแหละเพิ่นคักไปตู้เว้ย นี่
เอาก็บ่เห็นหุ่งดอกเหลือง
บ่เห็นหุ่งบ่ บ่เป็นหยัง เมือแล้วเจ้าจังเบิ่งเด้อนี่ นี่ นี่ เฮาสิกดช่องกดติดตามไว้ให้แล้ว เฮาสิลงให้เจ้าเบิ่งเด้อ
โดย
ใช้ลำบากนี่พี่น้อง
เห็นอยู่เบิ่งเฮือน มีเฮือนหลังหนึ่งงามๆ เห็นใน ก็เห็นผู้สัมภาษณ์ก็สัมภาษณ์อยู่ ช่วงเฮาเบิ่งเฮาหัวหั้นเด้
โดย
นี่ล่ะเพิ่นคงสิฮู้อยู่ดอกนี่
อ่ะ ไล่แล้วแม่ตู้ เรียบร้อยเด้อเด้อ เดี๋ยวรอเบิ่งเด้อบาดนี้เด้อ บ่ต้องตกใจก็ได้ ເຫັນແທ້ແຫຼະເນາະ. ໄປ ເຮົາກັບໄປໄດ້ແມ່ຕູ້ເດີ. ໂດຍ ໂດຍ ຂອບມຸກຂອບໃຈຫຼາຍໆ ແມ່ຕູ້ ຢູ່ດີມີແຮງ ເດີນທາງປອດໄພເດີແມ່ຕູ້ເດີ. ໂດຍ ໂດຍ. ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາປະມານສ່ຳນີ້ກ່ອນບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ລະຫວ່າງການເດີນທາງ ມາພົບເຈີກັບຍາຍກັບຫຼານນ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂຸດຈິລໍ ຫຼືວ່າຈິໂປມນີ້ແຫຼະເນາະ ລະຫວ່າງວັນເສົາ ວັນຢຸດ ວັນຢຸດຮຽນ ພາຫຼານນ້ອຍມາຂາຍ ເພື່ອໄດ້ເງິນການທຶນສຶກສາໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານລາວຫັ້ນແຫຼະ. ມາດີບໍ່ຊຽງກໍເໝົາເພິ່ນເບິດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຫ້ກຳໄລເພິ່ນໄປເລີຍ ເອົາຢອກຫົວມ່ວນກັນເນາະ. <laughs> ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັ່ງໃດກໍຢູ່ດີມີແຮງ ສຸກກາຍສະບາຍໃຈກັນເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ມາກັບປະທານປ້ອງມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິໄດ້ລ່ຳລາໄປພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນ ໄວ້ມາພົບມາເຈີກັນໃນຄລິບໜ້າອີກຕໍ່ໄປເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ດີມີແຮງກັນເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ.